ครับสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาถึงนะครับผมเมื่อคืนนะครับผมมาถึงเมื่อคืนก็รีบ ตื่นสายหน่อยนะครับผม ก็รีบมาหาน้องออมทองกับพี่ใบทองนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับผม ว่าคิดถึงไหมอาการเป็นแบบไหนนะครับ อยู่ที่นี่ก็เริ่มเข้าสู่อากาศหน้าหนาวแล้วนะครับผม โอ้ เย็นเลย โอ้สวัสดีครับเลือดสวยหน่อยโอ้ โอ้โอ้ โอ้ดีใจไหมสวัสดีครับเลยสวัสดีครับเลย เออโอ้พี่ใบทองนู่นนู่นนู่น สวัสดีครับเลยสวยเลยสวัสดีสวยอุ้มเลยอุ้มโอ้เลยโอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้ดีใจมากเลยนะครับผม เห็นพ่อมาดีใจเลย อ่าพ่อไม่มีไม่ได้ซื้อกล้วยมาฝากเลยอาทิตย์นี้ก็ไม่ได้กินกล้วยเลยน้องออมทองโอ้ยดมหากล้วยนะครับผม อ่าสวัสดีครับเลิกสวยหน่อยเลิกสวยโอ้เลยโอ้เลยโอ้เลย เออโอ้เลยโอ้ดีใจดีใจนะครับผม โอ้เห็นพ่อมาดีใจเลยเนาะเฮ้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  เออออมทอง นะครับผมอาทิตย์นี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับผมไม่ได้กินกล้วยเลยน้องออมทองแล้วก็พี่ช้างทั้งแปดเชือกนะครับผม ไม่ได้กินกล้วยเลย โอ้ลองรับเลยเนาะ ใบทองก็รับ อ่า นี่สีโรโบเงินก็ยังตกมันอยู่นะครับผม อ่ายังตกมันอยู่ สีโรโบเงิน อ่า อ่านี่พี่ใบทอง ใบทองหูมเลยหูมเลยหูเลย พี่ใบทองก็ตกมันอยู่ โอ้ พี่ใบทองก็ตกมันอยู่นะครับผม อาการเว้นมาหันหน้ามา เว้นมา หันหน้ามา อ่า อ่าเออเออเออดีใจเลยสายหัวโยกหัว เออเนาะ ไม่ได้เอากล้วยมาเลย ฮะ ไม่ได้เอากล้วยมาเลย ฮะ โอ้ยดมกลิ่นเลยนะครับมาถึงก็ดมกลิ่นเลยนะครับว่าใช่ไหม นะครับผมว่าใช่พ่อหรือเปล่านะครับผม จำเสียงได้นะครับผมพี่ใบทองจำเสียงได้นะครับแล้วก็น้องออมทอง อ่ามา เห็นแล้วก็ ดีใจนะครับเมื่อกี้ก็ร้องรับเลยนะครับผมร้องรับเลยทั้งสองเชือกเลยนะครับผม อ่าคือความผูกพันนะครับผม ผมกับเขานะครับกับพี่ใบทองน้องออมทองนะครับก็คือผม อยู่ด้วยกันก็มีความผูกพันนะครับผมเขาก็คิดถึงนะครับ ว่าตอนไหนพ่อจะมานะครับผมคิดถึงนะครับ นี่ดมกลิ่น อ่าดม ปะปะปะไม่ต้องมาดมอันนี้ก็มีอาการตกมันอยู่นะครับทางแก้มนะครับผม อ่าทางแก้มนี่นะครับผม การก็ตกมันอยู่นะครับไหล แต่ก็ เดี๋ยวผมก็จะทำความสะอาดแล้วก็ ตัดหญ้าหาอาหารให้เขาสู้ต่อไปอีกนะครับผมสู้งานต่อไปก็เสร็จธุระนะครับผมก็รีบ กลับมาเลยนะครับผมรีบกลับมาหาน้อง ออมทองกับพี่ใบทองนะครับมาหาน้องช้างนะครับ อาทิตย์ ไม่ได้อาทิตย์นี้นะครับผมไม่ได้ ไลฟ์สดเลยนะครับผม ไม่ได้ไลฟ์สดเลย นะครับไม่ได้ไลฟ์สดเลย นะครับ น้อง พี่ใบทองกับน้องออมทองก็คงคิดถึงนะครับผม เอออ้วนมากเลยพี่ใบทองนะครับผม อ่า อ้วนจนงาเล็กหมดเลยนะอ้วนนะ ก็ ดูนะครับ ตกมันเลยนะครับผม พี่ใบทองก็จะผูกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมเราก็ไปหาตัดหญ้าหาอาหารให้เขากินนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาน้องออมทองนะครับพาน้องออมทองไป อาบน้ำนะครับผมไปอาบน้ำไปผูก ข้างนอกนะครับไปผูกหาในโรงนะครับผม โอ้น้องออมทองจะตกมันด้วยหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ดูตรงขมับนะครับ <laughs> ตรงขมับบวมเลยนะครับดูนะครับฮะ ทำไมนี่ ดูนะครับตรงนี้ทำไมบวมเลย ฮะนี่ ไม่ได้ตกมันวะนี่ ฮะอ้วน เว้ยหน่อย โอ้ โอ้คิดถึงเลยเนาะ คิดถึงคิดถึงคิดถึง มาถึงก็นี่นะครับผม จับมือเลยนะครับผม จับมือนะครับอยากไปอยากออก อาการอย่างนี้นะครับอยากออกเดี๋ยวพาไปวันนี้พาไปอยู่แล้ววันนี้ หมดธุระแล้วไม่ไปไหนหรอก ไม่ไปไหนหรอกอ้วนเฮ้ เดี๋ยวจะพาไป หมดธุระแล้วไม่ไปไหนหรอก โอ้คิดถึง ไหนกอดกอดไหนเลยกอด กอดด้วย อืมกอด กอดเลย โอ้กอดด้วยเนาะ เดินไหม รู้แล้วว่ารักรู้แล้วว่าคิดถึงกอดกอด กอดด้วย กอดดีดิ นี่ เออเนาะ วันนี้จะพาไป อาบน้ำ ยืดเส้นยืดสายหน่อยวันนี้นอนทองโอเคนะครับผมก็ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับผมเป็นวิถีการเป็นอยู่นะครับระวัง คนเลี้ยงช้างนะครับว่า ผมกับ อ่า น้อมทองพี่ใบทอง มีความเป็นอยู่กันแบบไหนนะครับผม ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับโอ้ดีใจมากเลยเนาะ ดีใจนะครับดีใจ อพอมาดีใจจะได้ออกไปอาบน้ำเดินเล่นนะครับกินหญ้าเต็มที่นะครับผม กินหญ้ากินอาหารเต็มที่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม เออ